ทุกคนช่างหนึ่งอยู่ตลาดน้ำบ้านดอนสุราษฎร์ธานีวันนี้วันอาทิตย์ครับ วันนี้คนก็สบายตาโล่งๆหน่อยนะ เพราะว่างานชักพระเพิ่งหมดไป แต่แม่ค้าก็ยังขายกันอยู่แต่ตรงริมเขื่อนแม่น้ำตาปีอ่ะตรงอ่าตรงตลาดน้ำก็เลยแม่ค้าก็น้อย ลูกค้าก็น้อยเราก็ช่วยอุดหนุนกันเนาะพี่น้องเนาะซื้อถั่วหลังไปกินกันดีว่านะตลาดน้ำบ้านดอนวันนี้ครับ อากาศก็เย็นสบายเนาะประมาณสิบเก้านาฬิกานะครับพี่น้องครับ เนี่ยสบายตามากๆเลย เจ้าหนึ่งมาเดินหาของกินเล่นกินกินเล่นกินจริงกินจริงกินเล่นกินเล่นกินกินจริงนั่นแหละเออนะซื้อไปก็กินจริงๆนั่นแหละ อ่า ก็บรรยากาศก็สบายๆครับสองตายายเนาะไปเดินเกาะลำพูออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆก็หิวแล้วสิงานนี้มาหายำกินกันดีว่า ตอนเย็นไม่จำเป็นต้องอาหารหนักๆเนาะเออยำยำรวมมิตรเลยครับแม่ค้าร้านนี้ก็โอเคอยู่นะใช้ได้อยู่นะเออใส่ทุกอย่างเลยนะครับ อืมเผ็ดกลางๆพอไหมคะ นี่ตรงนี้ก็มีอยู่หย่อมหนึ่งขีดหนึ่งแค่นี้ อ่าเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับตลาดน้ำบ้านดอนสุราษฎร์ธานีค่ำนี้อาทิตย์ที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ บ๊ายบาย